เอาล่ะทุกคน ซึ่งเสียงผมอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะ เพราะว่ากีฬาสีเพิ่งจบมา แต่ผมถึงเวลาต้องเปลี่ยนพื้นหลังตรงนี้แล้วครับ เปลี่ยนพื้นหลังตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย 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 นั่นแหละ ได้เวลาเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าผมใช้รูปนี้มานานมาก อะไรอะ ลูกคนพูนมี what the fuck พิกเซล พิกเซลเหรอ เฮ้ย กูจะเอารูปไหนดีวะ ไม่ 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 แบ็คโรดดีปะ I did tell you for a baby that way nobody Don't so I got what
อะไรทำให้หนูทิ้งทุกอย่างเพื่อมาจับไมค์ หนูอยากร้องเพลงบนเวทีค่ะ
ทีมพี่มันโควต้ามันจะหมดแล้วอะ
บันทึก ดูหน้าผมกันว่าหน้าผมจะเป็นไง เช็ดลู เช็ดลู ดูดิ เช็ดลู โคตรเปรตเลย เอาล่ะ โกโจ JK PUJJ นะครับ ไม่ใช่ PUGG นะ เออ PUJJ แต่ผมอาจจะอ่านว่า PUGG แล้วแหละ มันเหมือนตัว G ดี เออ คลิปผม เย้ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฟู